เศร้าบ่ลืม ฟ้ามืดครึ้มอย่าลืมส่งความฮัก ลัดดาวัลย์ชัย ฝากแฟนๆ อย่าลืมน้อง สาวอุบลราชธานี น้องฝน ลัดดาวัลย์ ชัยภักดิ์ พาพี่น้องไทยอีสานเฮาม่วนซื่นโฮแซวมื้อนี้พร้อมกับอ้ายเด่นชัย วงศ์สามารถ เต้นคักๆ สวดสวดให้คนมักม่วนนะคะ อันนี้แค่ซิมเบิ่งแอวซื่อๆ ได้นี่ บ่ทันได้เอาจริงเด้นี่
ซิมเบิ่งซื่อๆ ตอนนี้นะครับเนาะ จักหน่อยนี่เอื้อยเอ้ย บ่มีฮอดเวลานั่ง บ่มีฮอดเวลาลุกไปเยี่ยว สิบอกให้
แม่น
สิเต้นอย่างเดียวนะครับผม เอ้า นะครับ รายงานตัวกับพี่น้องอย่างเป็นทางการ ผมเด่นชัย วงศ์สามารถครับ
น้องฝน ลัดดาวัลย์ ชัยภักดิ์ค่ะ
ป๊าดโธ่ พี่น้องชมรมตุ้มโฮมไทยอีสานเฮา มาตุ้มมาโฮมกันคือจังซื่อชมรมพี่น้องครับ มื้อนี้โอ้ย ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ ดีอกดีใจเฮาลูกอีสานนะครับ ได้มานะครับ เสียบซองฉลองงาน ได้มารวมนะครับ เปิดสมาคมนะครับเนาะพี่น้อง อย่างเป็นทางการในปีนี้ถือว่า
เป็นปีแรก
แม่นครับผมเนาะนะครับ
ลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ ขอซาวเสียงเบิ่งแหน่ค่ะ พี่น้องอุบลราชธานีมีบ่จ้า
มาแต่สู่หม่อง
แม่น พี่น้องยโสธร พี่น้องสารคาม มาอยู่สู่
จุ่มเนี่ยอยู่สู่หม่องอะลูก
เออ มาอยู่สู่หม่องเลย
โอ้ยเนาะ เอาจังซี่ครับเอื้อย มาพ้อกับแม่จังซี่ ขึ้นชื่อว่าตุ้มโฮมไทยอีสานบ้านเฮา ขออนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานพื้นบ้านเฮาไว้จักหน่อยหนึ่ง คือหมอลำก่อนเนาะครับเนาะ เอาจักหน่อยจังมาสิ่งมายาวกันผลงานเพลงต่างๆ พี่น้องขอขึ้นมาจักหน่อยจัดให้ฟังกันแล้วกันเนาะนะครับ ช่วงนี้ เอาเป็นหมอลำก่อนประยุกต์ให้เอื้อยเฮาฟ้อนใส่เบาๆ
ซ่อนอีแม่แล้วใส่ชุดเขียว เขียวฮอดเกิบ วันนี้ใครที่ใส่ชุดเขียวหีเขียวที่สุด
เล่าเด่นกว่าหมู่ คือกล้าว่าแม่แบบนี้
เอ้า มันจังคล้องจองกันเนาะ
แก้วเลยแม่เอ้ย
โตก็คิวเถอะลูกแม่แล้ววะ
70 กว่าบอกครับ ป๊าด คันผม 70 กว่าซะแม่ คันได้แข็งแรงตึงตังปานนี้ลูกก็สิดีใจอยู่เด้
เนาะ เฮ้ย มาแม่นมาดามเมียฝรั่งผู้ตัวน่ะ
ว่ามันพอแต่ 50 ย่อนๆ โอ้ละนอ แล้วจั่งว่าสาธุ สาธุ สาธุ โกโกสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม แล้วจั่งว่าคุณพระศรีอริยเมตไตรโยล้วนแต่น้องพุทโธ ให้มาปกมาบัง ให้มากั้ง ให้มาเหลื่อม ยามลำร้อง โอ้ยน้อ เอ้ย สวยแล้ว หมอลำกลอนซุมื้อนี้ประยุกต์มาใส่เสียงพิณเสียงกลองเด้อเอื้อยเด้อ สมัยแต่ก่อนมีแต่แคนดวงเดียว ซุมื้อนี้ลุกฟ้อนใส่พร้อม โดยเฉพาะมามื้อนี้ โอ้ย มาพ้อผู้สาวหมอลำ ผู้จบผู้งามหลายพี่น้องครับ สาวฝน ลัดดาวัลย์ ชัยพันธ์ เจ้าของผลงานเพลงฮักลาที่ผาแต้ม ละแม่นมาเด้อนาย ละแม่นมาเด้อนาย ภาษาธุเด้อข้าสิยอมือน้อม สาธุการบ้านเก่าน้องถึงคุณเทพท้าวอินทร์พระผู้อยู่สูง มื้อนี้เด้อข้านี่หมายมาดมุ่งมาเต็มเวที ขอให้เสียงผมนี่ดังคือเสียงของฝูงคนในห้องปานตะมีพื้นต่ำ ขอนั้นแลขอให้มาลำข้าเพิ่งหันและถาม คุณทุกคำ คุณนาคนาโค คุณพุทโธ ธัมโมพระสังโฆ คือกันให้ใส่ของพุทธของทอง ให้เสียงของข้าดังเป็นสมชื่อ ให้มีคนนับถือถึงบ้านเหนือบ้านไทยข้าบางลำ คุณทุกคำพระปัจเจกอรหันต์มาบันดาล เสียงลำให้เลียนไหลปานน้ำ จังมายามลำนี่ให้มีคนนึกชอบ ประกอบหมดทุกด้าน ทุกด้านแขนขาให้อ่อนนวล ชวนเอาใจ คนไปผู้มาฟังขับลา ขอให้ก่อนไหลหลัง เดี๋ยวมีค่าได้ข้างเย็นนี่อย่าหลง ชื่อเสียงผมขอให้ทราบปกปง เลือเดชศักดา คุณบิดา มารดาพญาพรหม